ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจบงานล่าวิญญาณตอนที่สาม กลุ่มที่หลีจือมู่อยู่ด้วยในตอนแรกนั้นถูกอูเสือช่วยเอาไว้มากในป่าประลองวิญญาณหลังจากกลับมาที่ค่ายพักพวกเขาก็เริ่มปกป้องชื่อเสียงของอูเสวียทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ พวกเขาถูกหลีจือมู่ทรยศและเกือบจะเสียชีวิตอยู่ในป่าทึบ แต่เพราะความใจดีของอูเสวียช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ทำให้พวกเขารู้สึกสำนึกในบุญคุณเป็นอย่างมากซึ่งพวกเขาก็เคยตกเป็นเหยื่อคำโกหกของหลีจือมู่ด้วยเช่นกันจึงได้รวมกลุ่มกันวิพากษ์วิจารณ์และประณามจินอูเสวียด้วย ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกสำนึกในบุญคุณอยู่เต็มหัวใจแต่พวกเขาก็ยังรู้สึกละอายเกินกว่าจะมาเผชิญหน้ากับอูเสวียได้ด้วยความรู้สึกผิดกัดแทะอยู่ในหัวใจของพวกเขา ไม่นานข่าวที่อูเสวียนำสัตว์อสูรระดับต่ำกลับมาด้วยได้แพร่กระจายไปทั่วค่ายพักแต่ข่าวนี้ก็ไม่ได้ทำให้ผู้คนสนใจมากนักเมื่อมีข่าวอื่นที่สร้างความตกใจไปทั่วทั้งค่าย เพราะกลุ่มที่ได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดที่มีลู่เว่ยเจียและคนอื่นๆอยู่ด้วยนั้นได้ประกาศถอนตัวก่อนที่งานล่าวิญญาณจะจบลงและไม่มีสมาชิกกลุ่มเหลืออยู่เลยสักคนเดียว ทุกคนถูกส่งกลับไปที่สำนักศึกษาเฟิงหัวโดยหนานกงสู้เป็นผู้คุ้มกันไปด้วยตนเอง ข่าวนั้นทำให้ศิษย์ทุกคนที่อยู่ที่นั่นตกใจและพูดคุยคาดเดากันไปต่างๆนานาไม่จบสิ้น เป็นที่รู้กันว่าอันดับหนึ่งของศึกประลองวิญญาณครั้งก่อนนั้นจู่ๆก็หายตัวไปในปีนั้นและไม่พบเห็นเขาในสำนักศึกษาเฟิงหัวอีกเลย นั่นจึงทำให้ลู่เว่ยเจียเป็นศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในสำนักศึกษาเฟิงหัวตอนนี้ เมื่อศิษย์อันดับหนึ่งไม่อยู่อีกต่อไปทุกคนก็เหมาเอาว่าลู่เว่ยเจียคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขา และกลุ่มของเขาครั้งนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่เขาเท่านั้นยังมีหนิงซินที่เป็นอันดับสามของศึกประลองวิญญาณครั้งก่อนรวมถึงอันดับเก้าอันดับสิบและยี่เยียนจากคณะหมอยายารักษาวิญญาณอีกด้วย อีกอย่างคนอื่นๆที่เหลือในกลุ่มทุกคนต่างก็มีความสามารถเหนือคนทั่วไป แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นกลุ่มที่เต็มไปด้วยดาวเด่นที่น่าจับตามองที่สุดนี้ก็ได้ประกาศถอนตัวจากงานล่าวิญญาณกลางคันและถูกหนานกงสู้นำส่งกลับไปยังสำนักศึกษาเฟิงหัวด้วยตนเองศิษย์คนอื่นๆทุกคนพากันงุนงงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้หลายคนก็คาดเดาว่าพวกเขาอาจจะไปเจอกับสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งที่สุดอาจจะเป็นสัตว์อสูรระดับสูงที่ไม่ธรรมดาหรือไม่ก็ระดับผู้พิทักษ์ที่ทำให้พวกเขาบาดเจ็บหนักทั้งหมดและต้องถูกส่งกลับไปที่สำนักศึกษาเฟิงหัวไม่อย่างนั้นก็ไม่มีเหตุผลอื่นที่จะทำให้พวกเขาต้องถอนตัวอย่างกระทันหันกันยกทีมจนน่าสงสัยแบบนั้นหรอก การคาดเดาและทฤษฎีสารพัดผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดในขณะที่อูเสือและท่านแบะแบะถูกมองข้ามไปเฉยๆซะอย่างนั้น ตำแหน่งอันดับหนึ่งในงานล่าวิญญาณครั้งนี้เปิดกว้างขึ้นสำหรับกลุ่มใดก็ได้และพวกศิษย์ทุกคนก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ในที่สุดงานล่าวิญญาณก็สิ้นสุดลงบรรดาศิษย์ที่เหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจได้หยุดพักผ่อนหนึ่งวันก่อนที่จะมุ่งหน้ากลับไปที่สำนักศึกษาเฟิงหัวแต่ไม่มีผู้ใดเลยที่รู้ว่าจำนวนศิษย์ที่ตายในงานล่าวิญญาณครั้งนี้นั้นสูงกว่าครั้งก่อนๆศิษย์ทุกคนไม่ได้รู้เลยว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะมีพายุโหมกระหน่ำรุนแรงพัดเข้ามาที่สำนักศึกษาเฟิงหัวและทำให้ทุกคนต้องวุ่นวายโกลาหลกันอีกครั้ง ในการเดินทางกลับอูเสือนำเจ้าแมวดำตัวน้อยและท่านแบะแบะขึ้นรถม้าคันเดียวกับฟ่านฉีตลอดการเดินทาง ฟ่านฉีก็รู้สึกราวกับว่ากำลังนั่งอยู่บนเข็มหมุดเมื่อท่านแบะแบะที่อยู่ในอ้อมแขนของอูเสวียจ้องมองฟ่านฉีด้วยสายตาเป็นศัตรูอยู่ตลอดเวลา ฟ่านฉีก็แทบอยากจะร้องไห้เขาไม่รู้ว่าเขาได้ไปทำให้สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งจนน่ากลัวซึ่งปลอมตัวเป็นแกะเชื่องๆไร้พิษสงตัวนี้ไม่พอใจตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อย่างไรก็ตามเขาทำได้เพียงแค่ส่งยิ้มอย่างฝืดเฟือนให้เจ้าแกะน้อยพยายามจะลดความเป็นศัตรูที่ท่านแบะแบะมีต่อเขาให้น้อยลง ทว่าก็ดูไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงท่านแบะแบะยังคงจ้องมองเขาด้วยสายตาเกลียดชัง แบะเจ้าคนนี้สมควรถูกอัด มันเอาคนให้อาหารของข้าเข้ามาในกล่องเล็กๆโยกไปโยกมาอันนี้และทำให้ท่านแบะแบะผู้สูงส่งอดกินหญ้าสีเขียวแสนอร่อย เจ้าคนชั่วท่านแบะแบะจะกินเจ้าแทนหญ้า ถ้าฟานฉีรู้ว่าท่านแบะแบะคิดอะไรอยู่เขาคงจะรีบออกจากรถม้าไปในทันที ฟานฉีที่น่าสงสารเขาไม่ใช่คนที่ทำให้อูเสวียเข้ามาอยู่ในกล่องนี้นะอย่ากินเขาเลย ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ห้าร้อยยี่สิบสองเมื่อลมพัดแรงตอนที่หนึ่ง ที่สำนักศึกษาเฟิงหัวยังคงเป็นเช่นเดิมเงียบสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นงานล่าวิญญาณจบลงและบรรดาศิษย์ได้กลับมาแล้วทุกคนกลับมาสู่สภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยพวกเขาต่างเล่าประสบการณ์ที่ได้ไปเจอมาในป่าประลองวิญญาณแต่ในความเงียบสงบนี้พายุลูกหนึ่งกำลังจะโหมกระหน่ำเข้ามาศิษย์ทุกคนยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่จากความทรมานที่พวกเขาได้ผ่านมาในงานล่าวิญญาณพวกเขาเพิ่งจะกลับมาได้ไม่ถึงสองวันก็ได้ยินข่าวที่น่าแปลกใจแล้ว ลู่เว่ยเจียและคนในกลุ่มของเขาที่ถอนตัวจากงานล่าวิญญาณครั้งนี้กลางคันได้ถูกลงโทษไล่ออกจากสำนักศึกษาเฟิงหัว แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เปิดเผยสาเหตุแต่คำสั่งก็ออกมาแล้วอยู่ดีๆศิษย์ยี่สิบกว่าคนก็ถูกถอดรายชื่อออกจากสำนักศึกษาเฟิงหัวรายชื่อนั้นรวมไปถึงอันดับสองของศึกประลองวิญญาณครั้งที่แล้วลู่เว่ยเจีย ศิษย์ทุกคนที่ถูกไล่ออกจากสำนักศึกษาเฟิงหัวเป็นศิษย์ที่อยู่กลุ่มเดียวกันกับลู่เว่ยเจียยกเว้นหนิงซินกับยี่เยียนทุกคนถูกไล่ออกหมด เรื่องนี้ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายครั้งใหญ่แม้ว่าทางสำนักศึกษาเฟิงหัวพยายามปกปิดแล้วแต่ก็ไม่อาจกลบข่าวที่น่าตกใจนี้ได้ ศิษย์คนอื่นๆตกใจกับข่าวนี้เป็นอย่างมาก การถอนตัวจากงานล่าวิญญาณอย่างกระทันหันของลู่เว่ยเจียกับกลุ่มของเขา ถูกพูดถึงและถกเถียงกันเป็นอย่างมาก และในตอนนี้พวกเขาทุกคนยังถูกไล่ออกอย่างกระทันหัน สร้างความสงสัยเพิ่มขึ้นไปอีกระดับ ในห้องทำงานของรองอาจารย์ใหญ่ หนิงรุ่ยมีสีหน้าเคร่งเครียด ขณะที่มองใบหน้าซีดเผือดของหนิงซินด้วยสายตาตำหนิ ข้าสะสางเรื่องที่เกิดขึ้นกับอาจารย์ใหญ่เรียบร้อยแล้ว ลู่เว่ยเจียกับคนอื่นจะเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ ช่วงนี้เจ้าก็อยู่แต่ในห้องทำงานนี้แล้วกัน อย่าออกไปไหน แล้วพอเรื่องสงบลง เราค่อยมาวางแผนอื่นกัน หนิงรุ่ยไม่อาจจะอารมณ์เสียไปมากกว่านี้ได้แล้ว เขาคิดว่าหลังจากจบงานล่าวิญญาณ เขาจะกำจัดฟ้านฉีหนึ่งในเสี้ยนหนามที่ใหญ่ที่สุดของเขาได้ แต่ไม่คิดเลยว่าหนิงซินจะก่อเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ทำให้ภารกิจล้มเหลว และยังจะมีเรื่องกับคนที่มีอำนาจเช่นนั้นอีก นั่นก็คือศิษย์ของมู่เฉินจากหุบเขาเมคาร่ายรำ และกองทัพที่โจมตีได้ดุดันที่สุด กองทัพรุ่ยหลิน ตอนที่หนานกงสู้นำตัวหนิงซินและลู่เว่ยเจียกลับมารายงานข่าวกับเขา หนิงรุ่ยก็แทบจะระเบิดโทสะออกมา เขารู้ดีกว่าใครว่าอารมณ์ของบุตรสาวเขานั้นเป็นเช่นไร หนิงรุ่ยได้อนุมัติให้อำนาจแก่หนิงซิน และสนับสนุนแผนการชั่วร้ายของนางเป็นการส่วนตัว นางรอบคอบและเชื่อถือได้มาตลอดในการดำเนินการตามแผนการของนาง และเมื่อเขาพบว่าครั้งนี้ นางได้ก่อปัญหามากมาย ซึ่งส่งผลร้ายแรง หนิงรุ่ยก็ตกใจเป็นอย่างมาก แม้เขาจะรู้ถึงความร้ายแรงของเรื่องที่เกิดขึ้น ว่าจะส่งผลต่อชื่อเสียงของสำนักศึกษาเฟิงหัวอย่างไร แต่หนิงรุ่ยก็ไม่สามารถปล่อยบุตรสาวของเขาเอาไว้ได้ โดยไม่ช่วยเหลืออะไร ถ้าความผิดของหนิงซินกระจายออกไป ไม่เพียงนางจะถูกไล่ออกจากสำนักศึกษาเฟิงหัวแห่งนี้เท่านั้น แต่ตำแหน่งรองอาจารย์ใหญ่ของเขาก็จะตกอยู่ในความเสี่ยงด้วยเช่นกัน ดังนั้นหนิงรุ่ยจึงไม่มีทางเลือก นอกจากยอมก้มหัวให้ฟ่านจินสักครั้ง และอ้อนวอนเขาด้วยน้ำตา ฟ่านชินผ่อนปรนให้ เมื่อนึกถึงความเป็นเพื่อนร่วมอาจารย์เดียวกัน และยอมให้พวกเขาเอาลู่เว่ยเจียและคนอื่นๆออกอย่างลับๆ เพื่อซ่อนความจริงที่เกิดขึ้น การไล่ศิษย์ยี่สิบกว่าคนออกในครั้งเดียวนี้ ก็ถือว่าเป็นคำตอบให้แก่หลงเหิงและหลงฉีด้วยเช่นกัน เจ้าค่ะ ข้าได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ขอท่านพ่อโปรดอภัยให้ข้าด้วย ข้าสัญญาว่าต่อไปนี้จะระวังให้มากกว่านี้ หนิงซินพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง แต่ในใจของนางยังคงตื่นกลัว ส่วนอีกเรื่อง ข้าจะปล่อยให้เจ้าจัดการยี่เหยียนเอาเอง เจ้ารู้ดีอยู่แล้วว่าจะใช้เขาอย่างไร หนิงรุ่ยพูดพร้อมกับมองหนิงซิน หนิงซินก็ตอบรับอย่างว่าง่าย หนิงรุ่ยก็ถอนหายใจและถามอีกครั้งว่า เจ้าแน่ใจหรอว่ามองไม่ผิดน่ะ อูเสวียกับพวกเด็กจากสาขาย่อยนั้น แข็งแกร่งขนาดนั้นจริงเหรอ สิ่งที่ทำให้หนิงรุ่ยไม่สบายใจ นอกจากเรื่องที่ว่าความพยายามฆ่าของพวกเขาล้มเหลวแล้ว ก็คือเรื่องความแข็งแกร่งของอูเสวีย เชียวชู และก็คนอื่นๆในกลุ่ม ก่อนหน้านี้ หนิงรุ่ยไม่เคยคิดเลยว่า อูเสวียจะเป็นภัยคุกคามแต่อย่างใด เพราะเขาเห็นอูเสวียเป็นเพียงเบี้ยที่ใช้โจมตีฟ้านฉีก็เท่านั้น เขาไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องจัดการกับศิษย์ต่ำต้อยไร้ค่าเช่นนั้นด้วยตนเอง